สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ ก็เจอกันตอนค่ำตอนคืนอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำอะไรคะพี่มิตร
วันนี้เจ้าผ้าวะมาดันปลาซิว
ผ้าวะ
มาตักปลาซิว
มาตักปลาซิว แบบว่า เขาใช้แบบลุนๆใช่ไหมพี่ ลุนไปข้างหน้าเนาะ ลุนหรือไถไปข้างหน้านะทุกคน เขาเรียกผ้าวะผ้าวะ ภาวะภาวะ พนันไม้ไม่รู้นะ ก็ตอนนี้อยู่กันข้างนู้นแล้วๆนะทุกคน ก็จะมีเสียงรถดังมั่งนะต้องขออภัยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปแล่ว่าพี่มิตรตั้มปลือนะคะ นี่ค่ะทุกคน ก็เป็นอุปกรณ์ที่พี่มิตรแกประดิษฐ์ประดอยขึ้นมาเองนะ เราเอามาลุนหาลูกซิวนะคะ ลูกซิวลูกปลาเล็กๆกุ้งนะคะ ดูว่า คืนนี้จะหมานไหมนะ นู่น แกก็จะลุนจะดุนไปสุดล่องไหมพี่
นี่นะไป สุดร่องอย่างเงี้ย
ค่ะแกจะลุนไปถึงสุดล่องเลยนะคะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าผลจะออกมายังไงนะ ก็ยังไม่เคยทำเลยนะทุกคนนะนี่ครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นมาดูกันว่ามีอะไร เข้าในผ้าหวะนั้นบ้างหรือเปล่านะจะมีปลาเข้าไหมนะคะ จะได้ผลหรือเปล่าก็ลุ้นพร้อมๆกันนะ ก็วิธีการ ทำวิธีการลุนนี่คล้ายๆที่เขาลุนกุ้งลุนเคยเลยนะทุกคน แต่อันนี้ทำเล็กหน่อยนะคะเพราะว่า ให้มันเหมาะสมกับร่องน้ำนะคะที่เราไปใช้ ร่องน้ำมันก็ไม่ใหญ่นะทุกคนนะ เนี่ย ก็จะเห็นมันปลาซิว กระโดดกระโดดขึ้นนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูที่สุดร่องกัน ค่ะ พี่มิตรลุนมาสุดหัวร่องแล้วทุกคน ได้อะไรบ้าง โอ้ย มีอยู่นะ มีขยะหรือปลา พี่จะเทออกมาตรงข้างหน้าใช่ไหมคะ
ต้องเอามาเลือกแล้วมั้ง
เอามาเลือกใช่ไหม ขยะเยอะใช่ไหม โอ้ย ปลาซิวนั่นทุกคน มีปลาซิว พวกมีปลาซิวหอยโอ้ มีปลาหมอก็ได้ด้วย กุ้งก็เยอะทุกคน ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ เดี๋ยวต้องเลือกใส่ถังอะค่ะ ให้ดูชัดๆอีกทีดู นี่รอยแรกนะ แล้วมันลุนได้กี่ครั้งอ่ะพี่ ลุนกลับไปได้ไหม
เดี๋ยวรุนกลับไปก็ได้
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวเราดูอีกนะทุกคนนะ ทุกคน พี่มิตรก็ มัดไว้ก่อนนะไอ้ที่ได้แล้วไอ้ที่เลือกขยะ ออกบ้างแล้วนะ แล้วเดี๋ยวแกจะลงไปแล้วลุนกลับไปทางนู้นนะเพราะว่ารถเราจอดอยู่ฝั่งนู้นเลยนะคะ ตอนนี้ก็ลุนกลับไปแล้วนะทุกคนนะ ก็ไม่ได้ง่ายเท่าไหร่เลยนะทุกคนนะ มันก็สะดุด ดินบ้างหินบ้างอยู่ข้างใต้นะทุกคนนะ แล้วมันก็เป็นขี้โคลนนะ พี่มิตรก็เดินจมโคลนไปบ้างนะคะ อ่ะจะสุดหัวล่องแล้วไปเดี๋ยวเราไปดู ว่าได้อะไร ขึ้นมาอีกไหมนะ จะยังเข้าให้เหมือนตอนที่ลุนไปทีแรกไหมนะ ค่ะ นี่ก็รอยสองนะทุกคนนะ ก็ได้ไม่เยอะแต่ก็ถือว่าได้นะคะ ก็มีทั้งกุ้งทั้งปลาซิวนะคะ นู่น อันนู้นรอยแรกนะ พี่มิตรก็มัดไว้กันขยะเข้าไปปนกันนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ถือถังไปนะเพราะว่ารถมันจอดอยู่นี่นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเอาปลาใส่ที่ไว้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นร่องถนนที่เรามาหว่านแหอยู่เป็นประจำนะคะทั้งกลางวันกลางคืนน่ะนะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นร่องยาวๆแบบนี้นะคะ ก็อันนี้ ร่องหนึ่งร่องแรกที่เราลุนไว้เสร็จแล้วนะ แล้วนี่ ฝั่งนี้ เดี๋ยวเป็น ร่องที่สองที่เราจะลุนต่อนะคะ ก็พี่มิตรบอกมีอยู่ 2-3 ที่ใช่ไหมคะพี่
สองสามสี่
ก็เดี๋ยวคืนนี้ก็เราจะไปลุนอยู่ 2-3 ที่นะคะ ก็เดี๋ยวนี่จะลงต่อเลย เดี๋ยวมาลุ้นมาดูกันค่ะ เมื่อกี้พี่มิตรก็เดินไป ประมาณกลางๆนะคะ ตั้งต้นมาจากกลางๆแล้วลุนกลับมานี่นะ ลุนกลับมาทางที่หนูยืนอยู่หัวร่องนะคะทุกคน มาค่ะ ลุ้นกัน ว่าลุนมาครึ่งร่องจะได้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวลุนมา สดหัวล่องละ โอเค นี่ค่ะ ก็เก็บทีละเล็กละน้อยนะทุกคน ก็ได้ไม่เยอะนะ แต่เดี๋ยวเราก็จะลงไปลุนต่อนะ เหมือนลุนเคยเลยนะพี่เนาะ
เหมือนกันเนี่ย
เหมือนกันเนาะแต่มันไม่เหมือนกันตรงที่ว่าตรงนี้มันเป็นดินเป็นเลนใช่ไหมคะ
ตรงนี้เลนลึก
เลนลึกแล้วมันไอ้นี่หรือเปล่ามัน เป็นร่องไม่เสมอเนาะ มันไม่เหมือนทะเลเนาะ
นี่เราเขาขุดไง
ทะเลมันจะดีกว่าเนาะลุนเคยใช่ไหมมันจะลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลยเนาะ โอเคค่ะ แล้วนี่ค่ะทุกคน วันนี้หนูจัดเก็บแบบนี้นะนี่ เอากระติกใส่น้ำแข็งมานะคะ แล้วก็เอาปลาใส่เนาะ หนูกลัวมันเน่ามันเอียนก่อนนะคะหรือว่าปลามันอีป้องตะก่อนนะวางอีเซ็ตนะทุกคน ก็เลยแบบความมั่นใจนะ คือกันไว้ก่อนนะคะเพราะว่าถ้าอีแกงอีกินก็ตอนเช้านู่นเลยนะ ตอนนี้ก็ไม่ได้แกงไม่ได้กินนะก็แช่น้ำแข็งไว้ก่อนทุกคน ลบไปบ้านแต่เดี๋ยวค่อยไปล้างนะ โอเค <laughs> ทุกคนพี่มิตรชวนย้ายหมายนะ ตรงนี้ไม่ไหวนะแกบอกมันยังไงคะพี่ลูกหอยเยอะเนาะ
ลูกหอยมันเยอะ
โอ้ย
จมเลนด้วยเลนลึก
จมเลนเลนลึกเนาะลูกหอยก็เยอะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูหมายใหม่กันค่ะ ก็มาถึงหมายกันแล้วนะทุกคน พี่มิตรจัดการลงแล้วนะ เป็นหมายที่หมายปองไว้นะพี่มิตรเขา เล็งไว้หลายวันแล้วนะ ว่าเขาจะมาลุนปลาซิวหมายตรงนี้ให้ได้เลยนะคะ นี่มองด้วยตาเปล่าทุกคน เป็นแพเลย ลอยเต็มเลยนะเดี๋ยวเรามาดูมาลุ้นกันนะทุกคน ว่าจะเข้าผ้าหวะให้เราไหมนะ มีหมาด้วยทุกคนหมาเห่าแล้ว นู่น มองด้วยตาเปล่าเห็นทุกคนนะ กระโดดเต็มไปหมดเลย ปลาซิวกระโดดพล่านเลยทุกคน แต่มันมีท่อด้วยนะพี่เนาะ กลัวอย่างเดียวกลัวจะเข้าท่ออ่ะ กลัวมันจะหนีเข้าท่อหมดทุกคน มาเดี๋ยวมาลุ้นกันนะพี่มิตรขึ้นมาจะได้สักเท่าไหร่ได้นะ ขึ้นแล้วเหรอ
เขาท่อหมดแล้ว
เข้าท่อหมดแล้วเหรอ มันก็ไม่ใช่ง่ายๆเหมือนกันนะพี่เนาะ กว่าจะได้กินมันเนี่ย ก็เมื่อกี้ปิดกล้องไป เพราะว่าเสียงมอเตอร์ไซค์มาสองคันทุกคน ดังดังนะ โหทุกคน หมายนี้สุดยอดค่ะ ดีกว่าหมายที่แล้วมาเมื่อกี้เลยนะ ดู ปลาซิวล้วนๆแล้วอะไรวะไอตัวปากแหลมๆพี่บ้านพี่เรียกอะไร
ปลาเหว
ไอหิวเหรอ บ้านหนูกระตักไหมอ่ะมันเป็นปลากระตักหรือว่าปลาไอโทงวะ เขาเรียกปลาอะไรพี่น้องใกล้โลบอกที่นะ ไอตัวสั้นๆปากแหลมๆนี่นะ โอ้ย สุดยอดเลยนะหมายนี้เนาะขยะก็ไม่เยอะนะพี่เนาะ มันไม่เป็นเลนใช่ไหมข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างมันไม่เล่นแข็ง
เป็นทรายเนาะเป็นทรายแข็งๆเนาะ โอเคแล้วพี่จะลงอีกไหมคะเนี่ย
ลงอีกเดี๋ยวมีที่ลงอีก
โอเคเดี๋ยวเราไปดูหมายต่อไปค่ะ ก็ได้กลับบ้านนะทุกคน สรุปว่าไม่ได้หาต่อนะ เพราะว่าหมายที่พี่มิตรบอกว่าเดี๋ยวไปต่อกันน่ะ มันอยู่หน้าบ้านชาวบ้านนะทุกคนนะ แล้วเขามีหมานะ คือเราหากินก็หานะทุกคนแต่เราก็อย่าทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนเพราะเราเนาะ ไม่ใช่อะไรค่ะคือมันดึกแล้วทีนี้หมามันเห่าทุกคนเราก็ เกรงใจเนาะเกรงใจเจ้าของบ้านที่เขาอยู่ใกล้ๆกับบริเวณที่เราจะไปหานะ เราเลยตัดสินใจกลับบ้านดีกว่านะคะเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งเราก็หาจนได้มื้อแล้วนะคะพอมื้อแล้วแหละ มื้อใหญ่ด้วยนะคะเป็นโลนะเนี่ยเป็นโลเลยแหละ ก็มีผสมผสานนะมีทั้งกุ้งทั้งปลากระดีทั้งปลาซิวนะคะ ส่วนไอ้นี่ ปลาอะไรไม่รู้หนูไม่ค่อยรู้จัก แต่ทางตราดเขาเรียกไอเหวนะพี่มิตรบอกเขาเรียกไอเหว มันเป็นปลาเข็มหรือเปล่าทางใต้เราเรียกปลาเข็มไหมหนูก็ ไม่ทราบเหมือนกันถ้าใครทราบก็ช่วยคอมเมนต์บอกมาหน่อยนะคะ ค่ะ ก็ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนนะ ที่ติดตามรับชมเราสองคนนะคะ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยการกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะ ส่วนใครที่เข้ามาดูใหม่หากชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ขอฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะทั้งทาง YouTube และแฟนเพจนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ